ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดปฏิบัติการ คิกออฟ จัดระเบียบซอยกองพนันพล ตรวจเข้มในทุกมิติ เพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม โดยในวันนี้นายเดชา จาตุธนานันท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม เขตตรวจราชการที่สอง ได้เป็นผู้นำตรวจ พร้อมด้วยนายพุทธิกร วิชัยดิษฐ อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร นายเทวัญ บุภักดี หัวหน้ากลุ่มนโยบายและแผน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร ฝ่ายปกครองอำเภอเมือง และคณะทำงานของสส ร่วมออกตรวจโรงงานในซอยกองพนันพลค่ะ ซึ่งการตรวจในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่ออยากให้มีการตรวจกำกับโรงงานอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อคืนน้ำสะอาดอากาศบริสุทธิ์ให้กับชุมชน โดยจะเริ่มที่ซอยกองพนันพลที่มีอยู่ หกสิบสอง โรงงาน เริ่มต้นในขั้นแรกจะตรวจในสี่ด้านก็คือ เครื่องจักร วัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิง ระบบบำบัดมลพิษ และการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว โดยจะดูว่าทุกโรงงานได้ดำเนินการตามที่ได้ขออนุญาตไว้หรือไม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนใด หากพบว่าดำเนินการไม่เป็นไปตามที่ขออนุญาต และพบปัญหาในกระบวนการทำงาน ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมาย มีการสั่งปรับปรุงแก้ไข หรือสั่งหยุดเพื่อปรับปรุง แล้วแต่ความผิดที่พบ ส่วนในขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะเป็นการตรวจด้านประสิทธิภาพ ทั้งการตรวจวัดอากาศน้ำทิ้ง พร้อมขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นในสมุทรสาคร อย่างเช่นตำบลนาโคค่ะ ทั้งนี้การตรวจในครั้งนี้เป็นการขยายผลต่อจากการปฏิบัติการกองพนันพลแซนด์บ็อกซ์ที่จะมีการคุมกำเนิดไม่ให้เกิดโรงงานแห่งใหม่ และโรงงานที่มีอยู่แล้วนั้นก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเข้มข้น อีกทั้งในพื้นที่อื่นนั้นจะมีการทำงานร่วมกับพื้นที่ การจะตั้งโรงงานแห่งใหม่ตามจุดใดๆ จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย รวมถึงต้องผ่านการประชาพิจารณ์ของชุมชนด้วย สำหรับในซอยกองพนันพลนี้จะตรวจในขั้นแรก หกสิบสอง โรงงานให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย ซี ดี ที Mega Sale สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมลดทั้งตึก สิบถึงสิบสี่ ธันวาคม ที่ตึก ซี ดี ที ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย